วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวตัวละครนะครับที่อยู่ในแคปซูลนะครับซึ่งเอาจริงๆชาวไซย่าหรือว่าเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยผมจะรีวิวนะครับทุกคนอันนี้นะครับผมจริงๆนะครับชื่อว่าเคลนะครับผมในดราก้อนบอลเนี่ยชื่อมันจะเป็นแบบพวกแครอทนะครับคาคารอตเบจิต้าก็ผักอะไรอย่างนี้เคลก็คือผักชนิดหนึ่งนะครับเคลฟูล่าก็คือเขาเรียกอะไรนะเป็นการรวมร่างระหว่างกระลำดอกกับเคลรวมกันเคลฟูล่านะครับอันนี้ผมไม่รู้ทุกคนเคยดูหรือเปล่านะดราก้อนบอลนะครับสำหรับตัวละครนี้มันเป็น base นะครับเป็นโบลี่ในอีกจักรวาลหนึ่งนะครับทุกคนเป็นผู้หญิงนะฮะก็อันนี้เป็นโบลี่ที่ทางอาจารย์เขาเอาเข้ามาตอนแรกก่อนที่จะมี The Movie ที่เป็นโบลี่จริงๆเข้ามานะครับอันนี้ครับผมเป็นตัวแคปซูลนะครับทุกคนแล้วก็เป็น base มาจากโบลี่ฉะนั้นทุกอย่างนะครับมันจะเหมือนโบลี่เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังงงหรือว่ามีตัวนี้อยู่นะครับตัวละครนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับวิธีการสุ่มได้ก็ในนี้ครับในแคปซูลนี้นะครับทุกคนนี่พอมันมาแบบนี้นะครับมันก็รู้สึกได้ว่านะครับไม่มีแน่นอนนะ6ดาวนะครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโปตาร่าแบบว่าเอาคาลิฟูล่ามารวมกันหรือเปล่านะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามารวมไหมแต่ว่าอันนี้ไม่น่ามีแหละผมคิดว่าไม่น่ามีการรวมร่างระหว่าง2ตัวนี้นะ ก็ทำให้ตัวละครนี้โดนตัดไปเลยนะครับว่า EVO เป็น 6 ดาวไม่ได้นะถ้า EVO เป็น 6 ดาวได้มันจะดีมากแต่ว่ามัน EVO ไม่ได้นะฟุตทำมาก็คือกดตรงนี้แล้วมันจะเป็นการรวมระหว่าง4ตัวกลายเป็น1แคปซูลนะครับทุกคนค่อนข้างน่าเสียดายพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะอย่างไรก็ตามครับวิดีโอนี้ขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะฮะในวิดีโอนี้นะครับผมก็รีวิวตัวนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมจะใส่ออฟโบลี่ไปด้วยนะครับตัวออฟโบลี่นะครับมันจะบวก damage ไปทั้งหมด 2,350% นะมันใช้ได้กับแค่โบลี่เท่านั้นนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับข้างในอาจจะยังไม่แก้นะตัวแท็กอาจจะยังไม่แก้อาจจะใช้ได้ก็เป็นได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปรีวิว Kale ดีกว่าเคลเป็นตัวตีแอร์นะครับทุกคน6วิโจมตี1ครั้งนะครับระยะ25นะครับ damage อยู่ที่68นะครับที่ผมมีคือเลเวล1นะครับตัวละครนี้จริงๆมันเป็นตัวกีกี้เลยนะครับที่อยู่ในแคปซูลเนี่ยส่วนมากนะครับตัวในแคปซูลจะเป็นกีกี้หมดเลยนะครับทุกคนเป็น5ดาวนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะไม่มี6ดาวแน่นอน 100% ไม่มีแน่ๆแต่คือจริงในเรื่องมันค่อนข้างเก่งเลยนะครับใครที่เคยดูดราก้อนบอลซูเปอร์ตอนที่เป็น Battle Royale นะที่เอาทั้งหมด12จักรวาลมาสู้กันนะครับอันเนี้ยมันอะไรที่สนุกมากแต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ ตัวละคร All Star นั้นเป็นตัวแคปซูลนะครับทุกคนเสียดายมากโอเคผม spawn มาเลยนะครับตัวละครนี้นะครับแน่นอนครับเป็นตัวตีแอร์นะผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ดูครับ นี่มันจะมีออร่าแบบปิงปิงปังปังด้วยนะเป็นออร่าเหมือนดูดคือถ้าใครเคยดูนะมันจะเป็นออร่าที่เหมือนแบบดูดพลังรอบๆแล้วระเบิดนะอันนี้คือร่างคลั่งนะยังควบคุมไม่ได้คือเอาจริงๆนะมาดูแค่แอนิเมชันก็พอครับนี่ครับพอผมวางไปนะครับตัวออฟโบลี่มันไม่ทำงานนะเพราะว่าออฟมันไม่สามารถใส่ได้นะครับนี่น่าเสียดายมากแต่ก็ นั่นแหละ เฮ้ยเหมือนกันเลยนี่ว่านะครับขั้นแรกก็ damage เพิ่มนิดหน่อยนะครับโอเค B range อ่ะ ไปดิอัพได้4ขั้นครับ เหมือนกันเลยครับทุกอย่างเหมือนกันเลยอ่ะดูท่าไม้ตายเขาดิเอ้ยแต่ระยะเหมือนกว้างขึ้นป่ะหรือมันเท่ากันวะ ตัวโบลี่เก่าแต่ก็16วิโจมตี1ครั้งเหมือนเดิมครับ damage ตันอยู่ที่860นะครับทุกคนเหมือนกันนะผมว่าเหมือนกันหมดเลย คงไม่ต้อง buff หรอกถ้า buff ก็ damage อยู่ประมาณ 2,000 แหละทุกคนตัวนี้เวล175 damage อยู่ประมาณ2,000 damage นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโตทุก wave เหมือนกันหรือเปล่านะตัวนี้ง่ายๆครับคือตอนแรกผมคิดว่าตัวเนี้ยถ้าใครไม่มีโบลี่นะใช้ตัวนี้แทนได้นะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้ไม่คิดว่าโอเคแล้วตัวละครนี้เป็นตัวละครแค่สะสมนะครับแค่มีไปงั้นๆแหละนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าฟุตเนี่ยจะทำตัวขยะออกมาทำไมนะครับเพราะว่าบางตัวคือผมถามจริงๆนะต่อให้เป็นผู้เล่นใหม่นะครับตัวละครนี้นะครับผมก็ไม่แนะนำให้ใช้เล่นเหมือนกันนะ เพราะว่า damage มันน้อยนิดมากนะครับแล้วก็ถามว่ามันโตทุก wave ไหมผมว่ามันโตทุก wave แหละมันคล้ายๆกับโบลี่เลยนะฮะแต่ผมคิดว่ามันก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะครับไปหาตัวตีแอร์ดีกว่านี้ดีกว่านะครับสำหรับตัวแคปซูลตัวนี้ผมไม่ให้ผ่านนะครับแล้วก็น่าเสียดายมากครับที่ถ้ามันเป็นตัวแบบปกติ damage มันจะโหดกว่านี้มากๆแน่ๆนะฮะถ้าเป็นตัวแบบอยู่ในตู้หรือ EVO ขึ้น6ดาวได้แล้วก็มีโปตาร่าอะไรเงี้ยฟิวชั่นเป็นตัวอื่นเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะดูดีกว่านี้แต่ว่าน่าเสียดายที่มันเป็นแคปซูลนะครับทุกคนโอเควิดีโอนี้มีประมาณนี้แหละตัวละครนี้นะครับจริงๆมันมีตัวละครโกคูร่างมาจินด้วยนะครับแต่ว่าเป็น fan-made นะตอนแรกผมก็จะไม่รีวิวตัวนี้แหละแต่ด้วยความที่มันเท่นะครับแล้วก็ผมอยากจะทำคลิปลองดูว่ามันใส่ orb ได้ไหมนะครับสรุปคือมันใส่ไม่ได้นะครับใส่ได้แค่จริงๆก็คือ Legendary Broly เท่านั้นนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอคลิปหน้าฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ